มีคนให้ถามหมอมานะครับว่าคุณหมอคะในคนที่ทานยาคุมร่วมกับใช้ถุงยาง แล้วเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมาเนี่ยสาเหตุมันเกิดได้ไงครับคุณหมออ่ะสงสัยไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยการคุมกำเนิดโดยการใช้ถุงยางอนามัยเนี่ยมันมีประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดได้ไม่เยอะนะครับประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับการใช้ถุงยางเนี่ยหมออยากให้เข้าใจนะว่ามันช่วยป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เป็นหลักนะครับแต่ถ้าเกิดสาวๆคนไหนเนี่ยอยากคุมกำเนิดโดยการใช้ถุงยางเฉยๆเนี่ยมีโอกาสนะจะพลาดได้สูงดังนั้นควรต้องใช้ backup method หรือวิธีการคุมกำเนิดวิธีอื่นร่วมด้วยเป็นสองวิธีร่วมกันไปเลยคือใช้ถุงยางร่วมกับกินยาคุมหรือฝังยาคุมหรือฉีดยาคุมเป็นต้นนะครับนี่บางคนที่เขาใช้ถุงยางแล้วก็ทานยาคุมแล้วทำไมยังท้องล่ะก็เพราะว่าการทานยาคุมบางทีเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องนะครับหรือว่าทานผิดวิธีนะครับเช่นลืมทานยาคุมบ้างแหละหรือว่าปกติแล้วเนี่ยทานยาคุมต้องเว้นเจ็ดวันแล้วค่อยเริ่มแผงใหม่เขาก็จะเว้นนานเกินเจ็ดวันก็เป็น แปดเก้า วันทำให้ตกไข่ก่อนแล้วก็ตั้งครรภ์ได้นั่นเองนะครับหรือบางคนทานยาคุมดูวันหมดอายุไม่ดีครับวันหมดอายุหมดไปแล้วครับหรือเก็บไว้ในรถตากแดดร้อนเสื่อมสภาพยาคุมก็เลยหมดอายุเร็วก่อนกำหนดนั่นเองนะครับนั่นจะเป็นผลว่าทำไมบางคนที่ใช้ถุงยางร่วมกับทานยาคุมยังท้องได้นั่นเองนะครับ